นิทานตำนานดาว ตอน อาจารย์ทิศาปาโมกข์ เมื่อครั้งนานมาแล้ว พระฤหัสเกิดเป็นอาจารย์ ชื่อว่าทิสาปาโมกข์ พระจันทร์เกิดเป็นลูกสาวอาจารย์ พระอาทิตย์เกิดเป็นมานพ พระอังคารเกิดเป็นเพชรยาธร มานพได้ไปขอเรียนวิชากับอาจารย์ทิสาปาโมกข์ อาจารย์ทิสาปาโมกข์เห็นว่ามานพนั้น เป็นคนดีมีความเฉลียวฉลาดมาก ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ จึงได้ยกนางจันทร์ลูกสาวให้เป็นภรรยา เมื่อมานพได้เชยชมภรรยาของตนแล้ว ก็เก็บนางไว้ในพระอบ แล้วออกจากที่อยู่เข้าป่าไปหาอาหาร ฝ่ายเพชรยาธรสัญจรผ่านมาได้โอกาสจึงลอบเข้าไปทำชู้กับภรรยาของมานพ ซึ่งในการครั้งนี้อาจารย์เห็นเหตุการณ์โดยตลอด จึงหาทางบอกให้มานพรู้ทางอ้อม โดยวางเชี่ยนหมากไว้สองที่ เมื่อมานพกลับมาเห็นผิดปกติ จึงถามอาจารย์ว่าเหตุใดจึงวางเชี่ยนหมากเพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่ง อาจารย์ตอบว่าถ้าใครรู้ก็ไปเปิดพระอบดูเถิด เมื่อมานพเปิดพระอบออกมาดู เห็นเพชรพยาธรอยู่กับภรรยาของตน ก็เกิดบันดาลโทสะยกพระขรรค์ขึ้นจะฟัน เพชรยาธรตกใจ รีบกระโจนขึ้นบนอากาศ เอาพระขรรค์ฟันต่อสู้ จนถูกศีรษะมานพแตก แล้วรีบเหาะหนีไป มานพจึงจับจักรขว้างตามไปโดยแรง ถูกขาเพชรยาธรขาด แต่ก็หนีรอดไปได้ นิทานตำนานดาวเรื่องนี้เป็นเค้ามูลบอกความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ที่ว่า พระอาทิตย์กับพระพฤหัสเป็นมิตรกัน พระอาทิตย์กับพระอังคารเป็นศัตรูกัน พระจันทร์กับพระพฤหัส เป็นศัตรูกัน แต่ก็เป็นคู่ธาตุด้วย ดังนั้นในการพยากรณ์จร ให้สังเกตว่า พระอาทิตย์จรมาเจอพระพฤหัส จะได้มิตรมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู และมิตรนั้นมักมีความรู้ความสามารถดี มียศศักดิ์ หรือจะได้ลาภเพราะมิตร ท่านผู้ใหญ่ จะได้คู่ครอง การศึกษาการงานสำเร็จผลดี ถ้าพระอาทิตย์จรมาเจอพระอังคาร จะเกิดการทะเลาะวิวาทด้วยเรื่องชู้สาว หรือได้รับบาดเจ็บ จะเดือดร้อนเพราะคู่ครอง จะบาดเจ็บที่เท้าที่ขา หรือศีรษะได้รับบาดเจ็บ รวมถึงตกจากที่สูงด้วย พระจันทร์ เมื่อจรมาเจอพระพฤหัส จะมีเรื่องให้เจ็บช้ำ เจ็บใจจากบริวารคนรอบข้าง จะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องของความรักความใคร่ จะเกิดเรื่องเพราะปากของตนเอง จะเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือมีเรื่องให้เคืองแค้นใจ เพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าจะนำโชคลาภมาให้ รวมถึง มีชัยชนะต่อ ศัตรู พระจันทร์จรมาเจอพระอังคาร จะเกิดความหลงผิด เกิดการแย่งชิง เดือดร้อน จะพลัดพรากจากของรัก เกิดความหึงหวง มีเรื่องชู้สาว หรือผิดผัวผิดเมีย คนดูหมิ่นนินทา จะเกิดการแย่งชิง เดือดร้อนเพราะเพศตรงข้าม พระอังคารจรมาเจอพระพฤหัส จะเกิดความยุ่งยากลำบากใจ เพราะเหตุที่มาจากผู้อื่น จะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ กว่าจะได้รับความสำเร็จ จะมีเหตุขัดใจกับผู้ใหญ่ เสียทรัพย์สิน เงินทอง มีความยุ่งยากเรื่องความรัก เรื่องชู้สาว ต้องพบกับอุปสรรคก่อนถึงจะได้พบกับความสำเร็จ นิทานตำนานดาว ตอน งูกับกบและรุกขเทวดา ครั้งหนึ่งเมื่อนานมา พระเสาร์เกิดเป็นงู พระอังคารเกิดเป็นกบ พระศุกร์เกิดเป็นรุกขเทวดา วันหนึ่ง งูเลื้อยไปหาอาหารได้พบกบ ก็ตามไล่ล่าจะจับกิน กบตกใจจวนตัว จึงกระโดดเข้าไปในโพรงไม้ที่รุกขเทวดาสถิตอยู่ รุกขเทวดาเห็นดังนั้นก็สงสาร คิดจะช่วยกบให้พ้นภัยจากงู จึงเข้าขวางและตวาดไล่งูด้วยเสียงอันดัง งูมีความกลัวในอำนาจของรุกขเทวดา จึงจำใจต้องเลื้อยหนีไปด้วยความผิดหวัง กบจึงได้รอดพ้นจากความตาย ตำนานนิทานดาวเรื่องนี้ บอกความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ คือ พระอังคารกับพระเสาร์เป็นศัตรูกัน พระศุกร์กับพระเสาร์เป็นศัตรูกัน พระอังคารกับพระศุกร์เป็นมิตรกัน ดังนั้นในการพยากรณ์จร ให้สังเกตดังนี้ พระอังคารจรมาเจอพระเสาร์จะเกิดการหลงผิด จะเกิดความวิวาทบาดหมาง จะตกใจเพราะมีภัยมาถึงตน ศัตรูจะให้ร้าย ถูกปองร้าย ถูกปล้นทรัพย์ หรือเขาหมายจะเอาชีวิตของตน รวมถึงโรคภัยเบียดเบียน พระศุกร์จรมาเจอพระเสาร์จะมีผู้มาขัดลาภ เกิดศัตรูในสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง เกิดการเถียงทะเลาะวิวาท จะเดือดร้อนเพราะผู้อื่น เกิดเรื่องยุ่งยากในครอบครัว ความรักไม่ราบรื่น ศัตรูจะเคืองแค้น ทำการสิ่งใดยากจะสำเร็จ พระอังคารจรมาเจอพระศุกร์ จะได้พึ่งพาอาศัยกัน ระหว่าง ผู้เป็นมิตร จะได้มิตรที่ดี จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจ จะได้ผู้ใหญ่เป็นที่พึ่ง จะได้พบคนที่ถูกใจ กิจการงานผ่านพ้นอุปสรรค สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวัง นิทานตำนานดาว ตอน เศรษฐีกับคนเข็นใจ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมา พระราหูเกิดเป็นเศรษฐี พระจันทร์เกิดเป็นคนเข็นใจ พระเสาร์เกิดเป็นพ่อค้าเพื่อนของเศรษฐี พระพุธเกิดเป็นสุนัข มีอยู่มาวันหนึ่ง คนเข็นใจเกิดความขัดสน จึงไปขอกู้เงินจากเศรษฐีมาใช้ ครั้นเวลาผ่านไปนานแล้ว ก็ยังหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ พอถูกทวงถามบ่อยเข้า ก็เลยหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่ห่างไกล ภายหลังต่อมา พ่อค้าเพื่อนของเศรษฐีได้เดินทางไปค้าขายตามที่ต่างๆ ได้ไปพบตัวและที่อยู่ของคนเข็นใจเข้า จึงกลับไปบอกเศรษฐี แล้วพากันเดินทางไปจับตัวคนเข็นใจ โดยการยื้อยุดฉุด ทำร้ายร่างกาย เพื่อจะนำกลับไปเป็นทาสในเรือนตน บังเอิญพระพุธ ซึ่งเกิดเป็นสุนัข และอยู่ในนั้น ทนเห็นความโหดร้ายไม่ได้ จึงกระโดดเข้ากัดเศรษฐีอย่างดุเดือด เศรษฐีทนเจ็บไม่ได้ ก็ปล่อยมือจากคนเข็นใจ คนเข็นใจจึงวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้ เศรษฐีโกรธแค้นที่เอาเงินคืนไม่ได้ แถมยังถูกสุนัขไล่กัดบาดเจ็บ พร้อมกับเพื่อนพ่อค้าผู้นำทางอีกด้วย นิทานตำนานเรื่องนี้ บอกความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ คือ พระจันทร์กับพระราหูเป็นศัตรูกัน และเป็นคู่สมพลด้วย พระจันทร์กับพระเสาร์เป็นศัตรูกันโดยทางอ้อม พระพุธ กับพระราหูเป็นศัตรูกัน พระจันทร์กับพระพุธ เป็นมิตรกัน พระเสาร์กับพระราหู เป็นมิตรกัน ดังนั้นในการพยากรณ์จร ให้สังเกต พระจันทร์ จรมาเจอพระราหู จะมีโชคลาภเรื่องเงินทองหมุนเวียน การกู้ยืม แต่ว่ามันเป็นโชคชั่วคราว อาจจะต้องมีเรื่องยุ่งยาก ตามมาภายหลัง จะมีเหตุให้ใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง การหมุนเวียนเงินทองอาจจะติดขัด เกิดหนี้สิน หรือถูกดูหมิ่นนินทา ทำให้เสียชื่อเสียง ทำให้เดือดร้อนใจ พระจันทร์จรมาเจอพระเสาร์ จะเกิดเรื่องวิวาทบาดหมาง ทรัพย์สินสูญหาย มีเรื่องให้เดือดร้อน มีเรื่องให้ยุ่งยาก อาจจะถูกปองร้าย อาจจะถูกคนดูหมิ่น ความลับของตนจะถูกเปิดเผย อาจจะเกิดเรื่องคดีความ มีการพลัดพรากสูญเสีย พระพุธ จรมาเจอพระราหู จะถูกศัตรูทำร้าย ได้รับบาดเจ็บ ด้วยเขี้ยว งา มีด ของมีคม เลือดจะตกยางออก จะมีความยุ่งยากลำบากใจ อาจจะก่อศัตรู มีคนชิงชัง มุ่งร้าย มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย พระจันทร์จรมาเจอพระพุธ จะได้มิตรที่ดี มีชัยชนะในการต่อสู้แข่งขัน จะได้พบมิตรที่ดี มีคนคุ้มครองช่วยเหลือ เกิดโชคลาภ ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจ พระเสาร์จรมาเจอพระราหู จะได้พบมิตรที่ดี จะได้เจอมิตรที่ใจใหญ่ใจถึง จะเจอมิตรที่ถูกใจกัน จะมีโชคลาภแบบเสี่ยงๆ ประเภทที่ว่า ได้มากได้เร็ว หมดมากหมดเร็ว จะพากันลุ่มหลง เสี่ยงหลงผิด อาจจะเกิดความยุ่งยากภายหลัง